รอส่วนลดพิเศษแล้วก็ดีลพิเศษของ12เดือน12เขาบอกไม่ต้องรอหรอก
ฮะ
วันนี้เด็ดกว่า12เดือน12อีกเพราะ SEWA เขาจัดโปรโมชั่นมาให้แฟนๆข่าวใส่ไข่ก่อนใครเลยฮะ
ครับผม
เต็มมาครบทั้ง cleanser
อือฮึ
แล้วก็บำรุงด้วยเนี่ยพร้อมกันหมดเลยนี่
ครับ นะฮะแล้วก็พระเอกของ SEWA ก็ต้องขวดนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ SEWA น้ำตบโสมแดงครับที่เจ้าของอย่างคุณวุ้นเส้นครับใส่ใจทุกขั้นตอนไปเลือกสูตรดีนะที่ดีถึงเกาหลีด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ไปดูที่โรงงานครับไปคัดโสมแล้วก็เขาใช้โสมเกาหลีแท้ครับและยังผลิตจากโรงงาน1ใน3ที่ดีที่สุดของเกาหลีด้วย
ของโลกของเกาหลีนั่นแหละ
ถูกต้องมด
แล้วบอกว่าตัวเนี้ยตัวเองอยู่กับ SEWA มา 3-4 ปีแล้วแล้วก็ได้มีโอกาสลองตั้งแต่ปีแรกๆอย่างที่บอกว่าโสม6ปีโสม6ปีโสม6ปีจริงๆนะ
ใช่ฮะ อือฮึ ครับผม
โอ้รูปยังดีอยู่ดีมากไม่ต้องถ่ายใหม่ละไม่ต้องถ่ายใหม่ละ
ใช่ครับและไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมขวดนี้เนี่ยถึงขายดีมาตลอด5ปีแล้วนะครับผม
นะ เนี่ย ขอบอกเลยว่า SEWA น้ำโสมแดงเนี่ยนะฮะมันเป็นโสม6ปี
ครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยต่อให้คุณจะใช้ครีมใช้เซรั่มอะไรขอให้ใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวเปิดผิว
เฟิร์สก่อน
เปิดผิวไปก่อนเลยแน่นอนแก่ไปเรามีอะไรบ้างใต้ตา
อ่าฮะ รูขุมขน
รูขุมขน
ครับผม
ทุกสิ่งทุกอย่างไอ้หน้ากระชับอะถ้าจะให้หน้าเรียวอะ
อือฮึ
ไม่ต้องใช้ SEWA เพราะมันใช้ไม่ได้
อ่าฮะ
มันจะไปฉีดโบท็อกฟิลเลอร์เอาแต่ถ้าสมมติกระจ่างใสทำให้หน้าของเราเนี่ยมันใสขึ้นมามีรูขุมขนที่ดีเนี่ย
แต่ถ้ากระจ่างใสไป ฝ้าเฟอร์หายไป
ถูก
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็น first care ตัวแรกก่อนใช้สกินแคร์ตัวอื่นฮะ
ครับผม
แล้วที่สำคัญเนี่ยจะช่วยให้ครีมบำรุงของพวกคุณเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
ซึ่งไอตัวน้ำตบโสมตัวเนี้ยอ่อนโยนต่อผิวช่วยกระชับรูขุมขนทำให้ผิวเนี่ยชุ่มชื่นเพราะแก่ไปเนี่ยผิวมันจะมีแต่แห้งลงแห้งลงแห้งลง
ฮะ
แล้วก็ ที่จริงอยากให้เห็นคลิปนี้มากๆเลยอ่ะอันนี้คือถ่ายคือทำเลเซอร์เสร็จประมาณสัก 4ตัว
อืม โอ้มดชโลมแบบนี้เลยอ๋อ
หน้ามันแดงอ่ะแล้วชโลม SEWA ไปนะแองจี้แต่ SEWA จะต้องแช่ตู้เย็นก่อนนะ
ครับอา อะฮะ
ชโลมไปปุ๊บโอ้โหเฮ้ยมันหายแดงได้จริงๆ
อา
คือหมอบอกว่าตอนแรกมันจะต้องเป็นรอยแบบประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ย SEWA ตัวเนี้ยช่วยได้จริงๆ
ครับ
หรือเวลาคุณไปเจอแดดร้อนๆหรืออะไรเงี้ย
อืม ฮะ
ขอให้เอา SEWA เนี่ยชโลมไปเลย
ต้มกินเลยดีไหม
กินไหมล่ะจะกินเป็นเพื่อน
ผมว่า ถ้าจะ
เฮ้ยพี่หนุ่ม
ผมว่าต้มแล้ว
เออเขากำลัง present อยู่
โอ้
เหรอ
แล้วก็แม่โสมเขาเนี่ย6
ของเขาดี
ปี
เออ
แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์มาแบบหลายปีแล้วได้เงินก็มาเยอะแล้ว
เออเออ
แล้วก็ใช้จริงๆขาดไม่ได้เลย
อืม
อ๋อนี่
นี่
จริง
เป็นไง
ต้มสองแก้วไงนะข้างหนึ่งนี่
<laughs>
SEWA ปุ๊บอีกข้างมาดามฟินปุ๊บ
SEWA อีกแก้ว โอ้โหดื่มเลย
นี่โอ้โหคุณนี่มันสุดยอดจริง
โอ้โหสุดยอดมาโนมากิโปะหน้า
แต่ถือว่าดีเป็น
อ่าฮะ
ตัวนี้ดี
โสมเป็นโสม
อือฮะ
มันเป็นโสม6 ปีเธอ
นี่ฮะ
แล้วตอนแรกคือฟาร์มโสมมีจริงๆแล้วฟาร์มโสมแบบปิดออร์แกนิกอ่ะขอบอกว่าตัว SEWA เนี่ยแหละตอบโจทย์
คือควรใช้ก่อนที่จะใช้ครีมบำรุงตัวอื่น
ใช่นี่
เพราะเป็นการเปิดทาง
พี่หนุ่มรู้ดี
ใช่สิโอ้โหจะไม่รู้จริงนะครับฟังเขาพูดมาซะเยอะขนาดนั้น
รู้จริง
ผี
อ้าวก็เรื่องจริงอ่ะ
นี่
เนี่ยแหละ
เนี่ยอย่างสมมติแกมีใต้ตาตบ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 ไปเนี่ยอ่ะ
นี่ขนาดแต่งหน้านะยังทาได้เห็นไหม
อา
ตาดิ
อ๋อดู
เห็นไหมล่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยใต้ตาอย่างเงี้ยมันแก่มันเหี่ยวว่า
นี่ไง
อาๆๆๆ
ตาบอกก็ตบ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 
ทางลูกค้าแจ้งมาว่าเห็นคุณมดดำว่าสม6
ๆอะฮะ
ปีดีอยากพาไปดูที่สวนจริง
เอ้ยอย่าพูดอะไรแปลกๆนะ
อ๋อไปที่เกาหลีเนาะ
มันขับรถไปกลับ6 ชั่วโมงนะไม่ไปนะ
ต้องไปนะพรีเซนเตอร์
นี่ไง
ไม่มีทางค่ะ
นี่
ถ้าสมมติจะกูไปจ้างคนอื่นเถอะค่ะไม่ต้องมาจ้างนั่งรถไกลๆ
เออ
นี่นะเห็นไหมทา
บ้า
ใส่ชุดฮันบกด้วยเออ
มันจะ ตึงนะ
เออ
มันตึงแล้วมันซึมเธอ
มันจะเปิดนะ
เหมือนวันนี้คุณไปต่างจังหวัดไปเที่ยวทะเลไปเที่ยว เจอแดดปุ๊บนี่อย่างนี้โปะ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 
กลับมาปุ๊บนะ
เห็นไหม
โปะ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 แล้วแบบตรงรู
เห็นไหม
อ๋อ
ขุมขนเนี่ยคุณโปะเข้าไปมันจะช่วยทำให้รูขุมขน
อาๆ
นี่คุณเริ่มทาเลอะเทอะละแขน
เรากระชับ
อา
เขินเนี่ยเริ่มไปแล้ว
เนี่ยอย่างเงี้ยนึกออกป่ะอย่างใต้ตาเนี่ยโปะโปะโปะใช้เวลาสักนิดหนึ่ง
โอเค ได้เลย เหนอะหนะไหม
มันก็ไม่เหนื่อยนะมันก็ซึมเลยอ่ะ
นี่เชื่อไหม
เออ
นี่เขาซื้อ2 นาทีนะเนี่ยนี่พูดไป10 นาที
ใช่คุณพรีเซนเตอร์พูดไปอย่างเงี้ยพี่ครับผม
อ่ะ
มันดีจริงๆ
ต้องบอกงี้
อ่ะไม่ดีให้กระทืบเลยเอา
เออเป็นไง
งั้นเตรียมตัวได้เลย
จริงๆกล้าพูดไม่ดีอ่ะเจอหน้ามาดำชี้หน้าด่าเลยเอา
อา
จริงหรือเปล่าโอ้ยเมื่อวานมีหลายคนนะ
โอ้ ยืนรอใต้ตึกกันเพียบอะ
จริง
อ่ะ
มาชี้หน้าด่าเลยอ่ะ
ฮะ
วันนี้นะครับ SEWA เขามีโปรโมชั่นพิเศษนะฮะเรียกว่าของจริงนะฮะจัดแบบครบเซตเลยทั้ง SEWA น้ำตบโสมขวดใหญ่นะขนาด120 ml นะครับแล้วก็ชนิดซองแบบพกพาอีก1กล่องรวม6ซองนะครับยังไม่พอมีอีกนะฮะ SEWA cleanser foam นะฮะไปอีก1หลอดด้วย
ครับผม
ปกติเนี่ยนะทั้งหมดในราคา 2,039 บาท แต่วันนี้จ่ายแค่ 1,290 บาทเท่านั้นคุณยกเซตไปเลย
สุด
เนี่ยนะครับ300เซตเท่านั้นนะฮะต้องรีบๆหน่อยนะครับ คุณเห็นคนขวามือไหมฮะเห็นไหม
อา
แล้วเหมือนคนเกาหลีไหม
นี่ อา <laughs> คนกลาง
อ่ะ
เห็นไหมล่ะ
เอาง่ายๆวันนี้คุณเดินทางท่องเที่ยวกันมีแบบซองให้คุณพกพาไอ้ตัวนี้ก็แช่ตู้เย็นเอาไว้แล้วใช้แบบซอง
คนกลาง โอ้โฮ ครับ อาๆ
1,200ถูกสุดๆถูกกว่าไปซื้อทุกร้านโสมดำคนที่มีฝ้ากระอะไรเงี้ยโสมดำดีมากเธอ
อะฮะ
ดีไหม
นี่
ดีสุดๆใช้ตัวนี้แล้วใช้กับโสมดำเธอ
นี่โสมแดงยังไม่จบจะไปโสมดำแล้วอ๋อ
เนี่ยดูดิคุณใช้มันบำรุงดีมากนะ
ซึม
เป็นไงพี่หนุ่ม
ก็ไอ้พวกร่องรอยจุดไอ้ด่างดำมันก็ค่อยเลือนหาย
จางลง
มันค่อยๆจาง
ค่อยๆจางลงก็ดูคิ้วเขาเริ่มจางต้อง
อ๋อ
นี่
ไปสักบ่อย
ๆบอกได้ cleanser ด้วยอ่ะ
อาคิ้วเหรอ
1,200ฮะ
ๆคิ้วเนี่ยสักเนี่ย
อา
เริ่มจางๆเพราะใช้นี่เพราะมันจะ
อีผีไม่ใช่น้ำกรดอีบ้าเป็นน้ำโสม
บำรุง
คิ้วไม่เกี่ยวพี่เฉพาะผิวหน้า
อีบ้า เอ้า โฟมล้างหน้าหนึ่ง
อืม
นะแล้วก็ SEWA ขวดใหญ่หนึ่งแล้วมีขนาดพกพาอีก6ซอง 1,290 จาก 2,000 กว่าบาท
ครับ